อย่างนี้แหละครับท่านผู้ชมครับค้นเลยครับ ค้นค้นก่อนนะตัดหรือเปล่านะครับ นี่ผมได้ไม่รู้ที่นะไม่รู้ที่องค์หนึ่ง สององค์ อ่ะดูก่อนนะท่านผู้ชมฝึกวิชาก่อน ซื้อมาขายไป ได้มาห้าร้อยจะซื้อห้าร้อยเลยนี่ดูแล้วเนี่ย นี่ที่ไหนวะเนี่ยปึ๊กปักเลยเนี่ยไม่รู้ที่จริงๆนะเนี่ย เอ่อค้นค้นค้นดูครับเขาเขาค้นกัน ไม่ครับดูครับอือหือ ค้นป่า พาก็หล่นหล่นหล่นเยอะนะเราไม่ได้เออป้าป้าป้าจับไว้จับไว้เออเออจับไว้จับไว้ เออนั่นแหละเราอยู่ด้วยกันนะป๋าไม่มีใครละ ทีมงานด้วยกันเราหวานเจี๊ยบละ แต่ทองคำว่าเปล่าเนี่ย เออโอ้โหค้นอยู่ในถุงเลยนะพี่น้องเขาใส่กันมาอย่างนี้เลยนะเพราะว่าฝนมันตกเนาะ เขากันฝนกันอะไรอะนะ ที่ไหนผมไม่รู้เลยเนี่ย โอ้นี่พระแพงนี่หลายตังค์เลยเนี่ย ไปศูนย์เก้าเลยเหรอ อือ
อ่ารถโตโยต้าแอนติสนะครับ
นะครับ นี่พระ
หนึ่งกไก่สี่หกสองหนึ่งกรุงเทพมหานครนะครับ
เยอะมากครับโอ้โห มือเลอะหมดแล้วพี่น้อง
ช่วยขยับรถด้วยนะครับ
จับผ้าไม่ได้มือเลอะ นะครับ
หนึ่งกไก่กไก่สี่หกสองหนึ่งกรุงเทพมหานคร
มือผมเลอะหมดแล้วครับ โอ้โหเรียบร้อยเลยนะครับ
รบกวนช่วยขยับรถด้วยครับ
เดี๋ยวชุดนี้ชุดนี้ไม่รู้จะยังไงต่อเดี๋ยวผมดูอีกรอบหนึ่งว่าได้ไหมนะครับ มันติดติดนิดๆหน่อยๆอยู่นะ น่าลงทุนไหม เดี๋ยวผมไปเดี๋ยว นี่ครับเดี๋ยวผมไปล้างมือก่อนพี่น้องโอ้ยมือเลอะดูสิครับ เอาดิพี่นะครับ โอ้มือเลอะ อยู่กันครบทีมแล้วตอนนี้ ถ้าชุดนี้ได้ลงรอดยาก <laughs> สแกนเฮ้ย โอ้โห คนละครึ่งพี่ คนละครึ่ง กองเก่าขนาดนี้พี่ คนละครึ่ง คนละครึ่งอ่ะ หยิบให้ทีมงานแล้วก่อนเพราะว่าพี่เขา เก่งสายนี่นะ ไอเราไม่รู้ถ่ายก็เดี๋ยวไปหนังเขา เฮ้ยลูกพี่ <laughs> ลูกพี่วางแล้ว <laughs> ลูกพี่ผมวางแล้ว ผมไม่ถนัดสายนี่ครับสายเขาเฮ้ย เออนะครับ เดี๋ยวผมขอค้นก่อนนะท่านผู้ชมนะ อือหือถุงแตกออกมาแล้ว ผ่านไหมน้อยเนาะ ไม่สวยเท่าไหร่นะองค์เหรียญนี่ไม่สวย โอ้โหถุงขาดแล้วพี่น้อง ใส่กันมาอย่างนี้เลยนะกองนี้ พระ ผงที่ไหนไม่รู้ เดี๋ยวค่อยลงนะครับ ไม่ทราบที่ เฮ้ยมีทองคำเปล่า โอ้โหเปิดไม่ได้ไหม เฮ้ยอือหือ หนัก ทองเปล่าวะ ไม่แน่ซะแล้ว อ่าไม่แน่ซะละ ใส่ไปก่อน เดี๋ยวดูก่อนว่าใช่หรือเปล่านะ ที่ไหนไม่รู้เพิ่งเปิดมาจะจะเลยนะเนี่ย งงแล้วพี่น้องเดี๋ยวผมต้องไปล้างมือก่อนมือสกปรก เดี๋ยวค่อยว่ากันนะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยกรอบเงินไหมเนี่ย
ทีมจัดโต๊ะครับทีมจัดโต๊ะ
โอ้ผมผมอ่านได้แค่นี้นะพี่น้องมือผมเลอะนะครับ
แจ็คพิจิตร
มานี่ดีนะ
ตุ่นพึ่ง ต้น ติดต่อที่ฝ่ายประชาสัมพันธ์ด่วนเลยครับ
สามเก้า อือหือดูครับมือยอดเชียนะดูเขาคนกันเลย ดูบรรยากาศกันเลยมุมสูงมุมสูง นะครับดูอย่างนี้เลยว่าอาจจะมีเสียงเพลงเข้ามาแล้วผมว่าเนี่ยจะลงได้เปล่าไม่รู้ ผมว่าจะลงได้ไหมเนาะพี่น้อง ปูชู พอเสียงเพลงเข้ามานี่ก็ มันก็จะไม่ติดนะได้ยินเสียงเรากัน ไปดูอีกรอบหนึ่งว่าลงได้ไหม นะครับ เดี๋ยวไปล้างมือแป๊บหนึ่ง